ถ้าคุณชอบแล้วจะรออะไรล่ะลูกค้าวันนี้นะคะ การมีให้เลือกถึง 2 แบบ 2 สไตล์ ไม่ว่าจะเป็น 11 ที่นั่งหรือว่าแต่ง VIP การจัดให้ในราคาเดียวเลยเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มสุดอย่างแน่นอน อยากดูแล้วไหมว่าแต่ละคันจะสวยขนาดไหน นี่เลยค่ะ คันสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาของเรานั่นเองนะคะ จะเป็น 2.2 SEL นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยหรูอย่างแน่นอน แค่ตัวแม็กก็สุดเท่แล้วนะคะ ยางใหม่ปี 2024 มาพร้อมด้วยระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ แล้วบอกเลยว่าภายนอกสีเทา ภายในสีดำก็ต้องสุดหรูนั่นเอง เบาะปรับไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็ภายในสวยมาก แสดงกล้องรอบคัน แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้ และที่สำคัญนะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นไมล์น้อยมากๆนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปโชคดีมากพวงมาลัย multifunction มี Adaptive Cruise Control เกียร์ Paddle Shift ความพิเศษความหรูหราไม่จ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ตั้งหากลูกค้าพอนี่เลยค่ะ ประตูไฟฟ้าถึง 3 บาน และแต่งเบาะ VIP สุดหรู การต้องบอกเลยนะคะว่าเบาะ VIP อันนี้เบาะหนังแท้มูลค่าเป็นแสนนะ อันนี้คือหนังอย่างดี การบอกเลยว่าตัดอย่างดีอย่างแน่นอนหรูมากหรูหราจริงปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังหา Hyundai Staria แต่ง VIP การบอกเลยว่าอย่าพลาดคันนี้เลยนะคะ มีประตูไฟฟ้าถึง 3 บาน บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนั่นเองนะ ใครอยากได้นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ดีเซลขับดีขับสนุกอย่างแน่นอน ภายในสีดำสุดหรูสุดเท่ของเรานั่นเอง วันนี้นะคะ การบอกเลยว่าขายราคาเดียวไม่ว่าจะรุ่นไหน ราคาไหน วันนี้คันไหนการให้เลยราคาเดียว หรือจะเป็นนี่สีเทาสุดหรูของเรานั่นเอง คันนี้การบอกเลยนะคะ ข้อดีนะคือไมล์น้อยมากเพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น อยากดูความสวยไหมนี่จ้าออปชั่นเดียวกันนะคะ ลูกค้ามีในส่วนของกล้องรอบคันเหมือนกันนะคะ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้าแบบปุ่มกดนั่นเองนะ คันนี้สวยมากนะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้จะเป็น 11 ที่นั่งแท้ๆจากโรงงานนะคะ เบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ ภายในสวยมากนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่หาอย่างที่การบอกไม่ว่าจะเป็น 11 ที่นั่งแบบนี้นะคะ หรือจะเป็น 7 ที่นั่ง VIP อย่าช้าเลยวันนี้นะคะ ร้านไลออนคาร์เราจัดให้ยางใหม่ปี 2024 ทั้ง 2 คันเลยนะ นี่เลยนะคะ กับ Hyundai Staria ที่ทุกคนอยากจะขับ วันนี้บอกเลยว่า 2 คัน 2 สไตล์ราคาเดียว 1,290,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์เลยจ้า วันนี้คุณขับ Hyundai Staria โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ มาเลือกเอาเลยคุณชอบแบบไหน วันนี้เราจัดให้